สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับช่อง BJSuperSmart วันนี้ผมมีข่าวร้ายมาบอกกับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับเกี่ยวกับการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข่าวเรื่องนี้จะเป็นจริง อาจารย์อากิระ โทริยาม่า ได้เสียชีวิตลงในวัย หกสิบแปด ปี เป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ขออุทิศส่วนกุศลให้ท่านให้ไปสู่สุคตินะครับ อยู่บนสวรรค์นะครับ สาเหตุที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย เพราะว่าท่านป่วยเป็นเลือดออกทางสมองนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง BJSuperSmart ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกล่าวขอขอบคุณและสวัสดีครับ